ในส่วนของศูนย์ประสานงานโครงการชุมชนตำบลเนินงาม ที่จะขับเคลื่อนในปี 60 นะครับ เราจะมีหลายมิตินะครับหนึ่งก็คือหลายมิติด้านสวัสดิการในชุมชน ครับ แล้วก็ในส่วนของมิติด้านสัจจะออมทรัพย์ของที่ขับเคลื่อนอยู่ในพื้นที่ณตอนนี้นะครับ และก็เราจะ มีส่วนในส่วนของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของ คนในชุมชน โดยจะบูรณาการทุกภาคส่วนให้ทำงานร่วมกันนะครับ ในปีนี้ก็คือได้ขับเคลื่อนไปแล้ว แต่ว่าในส่วนของปีหน้าเราจะเน้นในส่วนของการทำงานโดยภาพรวม
สำหรับการขับเคลื่อนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตำบลเนินงามนะครับก็ได้ขับเคลื่อนกันในลักษณะของเครือข่าย มีการประชุม ประจำ ทุกเดือนนะครับ โดยใช้เวทีต่างๆ โดยใช้การบูรณาการ สวัสดิการชุมชนในพื้นที่นะครับ เพื่อผนวกเข้ามาด้วยกัน สำหรับการดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศอชต.เนินงาม ก็ได้เข้าร่วมประชุมกิจกรรมต่างๆในพื้นที่โดยผ่านสภาตำบลสันติสุขของตำบลเนินงาม และมีการจัดทำการจัดระดับความสุขมวลรวมของหมู่บ้านด้วย สำหรับการส่งเสริมอาชีพต่างๆ กิจกรรมทางเลือกของพี่น้องประชาชน ศอชต.เนินงาม ก็ได้ประชุมเพื่อที่จะลำดับความสำคัญของแผนชุมชน และสนับสนุนกิจกรรมครัวเรือนต้นแบบ และอาชีพทางเลือกที่กลุ่มเป้าหมายได้ถนัด และในการใช้วิทยากรต่างๆในพื้นที่ให้เกิดศักยภาพมากที่สุด การประชุมต่างๆ ศอชต.เนินงาม อำนวยความสะดวกในการประสานกลุ่มองค์กรต่างๆ เครือข่ายภาคีพัฒนาหน่วยงานราชการ เพื่อเข้าประชุมและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
กิจกรรมของเครือข่ายตำบลเนินงาม เราได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อทำ ข้าวกล้องเพื่อเสริมรายได้แก่ชุมชน ประชาชนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
กิจกรรมการทำข้าวกล้องของตำบลเนินงาม โดยใช้หลักวิเคราะห์ของสวทในพื้นที่ เนื่องจากตำบลเนินงามมีข้าวเป็นจำนวนมาก และได้มีการพัฒนาศักยภาพให้เกิดการเพิ่มมูลค่าของข้าว โดยการจัดทำข้าวกล้อง และมีการ อัตลักษณ์ข้าว
กิจกรรมของเครือข่ายตำบลเนินงาม เราได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อทำ ข้าวกล้องเพื่อเสริมรายได้แก่ชุมชน ประชาชนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
กิจกรรมการทำ เพาะเห็ดฟางสามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้เป็นอย่างดี และสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้
อยู่4ตัวนะครับแล้วก็ที่สร้างใหม่ตอนนี้คืออีก3ตัว เราพูดถึงน้ำประปาที่4ตัวที่อยู่ร้างอยู่นะครับตอนนี้คือ ในส่วนของหมู่หนึ่งก็ช่างก็ประมาณการมาใหม่นะครับ
สำหรับกิจกรรมการทำการผลิตข้าวกล้องเราได้ใช้ภาคีพัฒนาสำนักงาน เกษตรอำเภอรามันในการให้การแนะนำและข้อมูลต่างๆในการทำข้าวกล้องให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อก่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมให้มากที่สุดเราได้ ร่วมกันระดมคิดเรื่องของสติ๊กเกอร์โลโก้สัญลักษณ์ของกลุ่มว่าเราจะทำอย่างไร
ศชต.ทั่วประเทศนะครับโดยเราพร้อมที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับ